สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับ พี่น้องตอนนี้เรามาฮอดงานแล้ว มาถึงงานเร็วมากนะครับวันนี้ เดินทางมาจากที่พักเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนพักอยู่แถวหมอชิต แล้วก็เลยออกเที่ยง ก็เลยมาฮอดงานเร็วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศหลังเวที
สวัสดีค่
ชุดสวยมาก
อันเห็นน้องเอกอยู่บ่ค่ะ
บอจ้า
แม่บ่ทันน้องเอกเด้อ
<laughs> กล้องคือเบลอเนี่ย โอ๊ย อื้อ หมดก่อน <coughs> โอ้ เป๊ะสุด เจ๊หอมเรียบร้อยแล้ว แดนเซอร์กำลังเอาลังลงพี่น้อง เอาลังลง แล้วก็เก็บของไปหม้องแต่งหน้าแต่งตัวเจ้าของนะครับ นี่ก็กำลังเสียบขนนะครับ ป๊าดพี่น้องเบิ่งสถานที่กว้างขวางแรง ฟ้าวมานะครับ วันนี้ชมฟรีนะครับ เบิ่งเบิ่งถ่ายไปเบิ่งวิว วิวสวยมาก เพี้ย เบิ่งติล่ะ ป๊าด ปกติอะถ้าเก็บบัตรก็จะแบบว่าราคาหลักร้อยวิวหลักล้านใช่ไหม แต่ว่าอันนี้คือ ชมฟรี แถมพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเบิ่ง อยากให้มาซะตอนนี้เลยเว้าอีหลีซะ เบิ่งคลิปแล้วนี่ อั่น ตีรถมาเลยเด้อผู้ใดว่างนะครับ มา มาปูสาดนั่งปิกนิกข้างอยู่มุมฝั่งนั้น เอ้ย นั่งอยู่ข้างภูเขาเลย จิบเก๊กฮวยเย็นๆรอหมอลำเล่นได้เลย พู้นสาวป๋อมแป๋มพี่น้องสาวป๋อมแป๋ม ป๊าดสาวป๋อมแป๋มเลาคือแบกของคักแท้ นี่อันนี้ทีมงานคนเบื้องหลังก็กำลังทำงานนะครับ ใกล้สิแล้วแล้ว เดี๋ยวอั่นเราสิไปจอบสาวป๋อมแป๋มก่อนว่าหั้น เห็นเลาแบกของหลายแรง ไสล่ะเลาไปไสแล้วบุ อุ๊ย ผู้ชายอาบน้ำ เพื่อนสาว นี่มาหาโดยเฉพาะเลยนะ ใช่ แล้วฉันก็เห็นเธอแบกของมาเยอะมากฉันก็เลยเดินมาหาเธอ
แบกมาเยอะเลย
อุ๊ย
อุ้ยเขาฝากคู่แฝดที่ใส่เห็นปะก็ไม่ปิด
ไผ
ต้อง
แม่ปีติ
เห็น
บ่แม่นเลานอนอยู่บ่ แม่นอนยังไม่ตื่นหรือเปล่า
ต่อไปจะเป็นการบุก
ป๊าดก็สิถ่ายเลยติ
แมนจ้ะ
บ่อั่นจัดของจัดหยังก่อนเลยติ
บ่มีสวัสดีค่ะ คลิปนี้
อุ๊ย
คนฝากของมาให้อยู่ไสล่ะ
ไปแล้วติบัดนี้
โอ้ยฝากขนมมาให้มาหาแม่อยู่ไสล่ะเจนอ
ไม่รู้เลาไปอาบน้ำไปหยังหรือเปล่า
มามาแล้วเด้แม่ปิแม่ปิกับแฝดแฝดกินข้าวไป
อยู่ทางขน
หาบ่แม่นได้หลายคลิปปะโท
บ่พู้นฮอดพู้นเต้นแล้วน่ะอยู่ทางเต็นท์ขนพู้นเดะ พู้นลองย่างไปทางพู้นเบิ่ง
ดูดู
ไปดูดูไป อุ๊ย พี่ไก่ปริศนา ไปเอาของกับพี่รัฐหรือยังอะ ใช่ไหม โอ้ <laughs> ว่าแต่ว่าตากชุดผู้ใด ที่แท้ชุดเจ้าของตั่วหนิ โอ๊ย ญ้อนว่าชุดออกมาตากให้ ย่างลอดมาเทื่อแรก เอ้า ผู้ใดเอาชุดมาตากไว้นี่ เลยลอดไป บัดห่าย่างหลบมา เอ้า ชุดเจ้าของ โอ๊ย ร้อน พู้น ไลฟ์สดก็มาแล้วพี่น้อง อย่าลืมซื้อบัตรเข้ากลุ่มนะครับ อย่าลืมซื้อบัตร <coughs> เหมาเหมา เท่าใดเกาะ เจ็ดร้อยห้าสิบ เก้าวันนะครับ ไม่ก็ชมเป็นวันก็วันละเก้าสิบเก้าบาท นี่ชอบ ชอบตรงนี้จังเลย ชอบวิวธรรมชาติมาก ฟ้าวมาเด้อพี่น้อง เอาสาดมาปู มานั่งจิบท่าหมอลำแสดงนะครับ อ่า คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปแรกของวันนี้ที่มาถึงงานแล้ว ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอกอภิวัฒน์ลำเพลิน Official นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ คนมาบ่ทันหลายก็เลยบ่รู้สิย่างเว้ากับผู้ใดก็เลยพาพี่น้องย่างเซิญเบิ่งบรรยากาศหลังเวทีหน้าเวทีตอนนี้ซื่อๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ล่ำลาไปก่อนขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องเอกอภิวัฒน์ลำเพลิน Official นะครับ